นักเรียนโรงเรียนสิริมาศเทวีรีบหลบใต้โต๊ะทันทีหลังจากได้ยินสัญญาณเตือนว่าขณะนี้เกิดแผ่นดินไหวระดับรุนแรงในจังหวัดเชียงรายหลายคนยังหลบอยู่ใต้โต๊ะอย่างเป็นระเบียบและไม่แสดงอาการตกใจจนกว่าจะได้ยินสัญญาณเตือนครั้งที่สองให้อพยพทันทีจากครูผู้สอนที่กำลังซ้อมแผนอพยพแผ่นดินไหวเสมือนเหตุการณ์จริง สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติจะเน้นย้ำทุกครั้งที่มีการซ้อมแผนการรับมือเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะก็คือเด็กๆจะต้องห้ามวิ่งแล้วก็ค่อยๆเดินลงไปอย่างเป็นระเบียบค่ะเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะหกล้มแล้วก็ได้รับอันตรายได้ค่ะ หลังจากได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดให้อพยพไปอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือจุดที่ปลอดภัยนักเรียนหลายคนต่างรู้ว่าแต่ละระดับชั้นจะต้องไปอยู่ที่ไหนถึงจะปลอดภัย ระดับชั้นมัธยมจะไปอยู่ที่สนามฟุตบอลและนักเรียนระดับชั้นประถมจะรวมตัวกันที่สนามหน้าอาคารเรียนเมื่ออยู่ที่ปลอดภัยแล้วทุกคนจะต้องนั่งลงอย่างเป็นระเบียบและมีครูประจำชั้นคอยตรวจเช็ครายชื่อว่ามีนักเรียนคนไหนยังมาไม่ถึงจุดปลอดภัย ขณะที่อาจารย์สาขาวิศวกรรมศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาที่ทำหน้าที่เป็นทีมฝึกอบรมให้กับนักเรียนและผู้สังเกตการซ้อมอพยพครั้งนี้บอกว่านักเรียนหลายคนยังมีการวิ่งลงจากอาคารเรียนจึงมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจากการหกล้มได้
ตรงนี้เด็กหลายคนนะฮะยังพยายามวิ่งอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรที่จะค่อยๆเดินกันมานะครับ เพราะว่าหลังจากหากคุณวิ่งมานะครับ สิ่งหนึ่งจะเกิดความโอลหม่านเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าหากเกิด1คนหกล้มตรงบริเวณบันไดนะครับ จะทำให้คนอีกจำนวนมากที่อยู่ด้านหลังไม่สามารถจะเดินทางมายังจุดปลอดภัยได้ เขาอาจจะทุกหลายคนอาจจะไม่ได้เสียชีวิต เพราะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหว แต่อาจจะเสียชีวิต เพราะว่าอาจจะเป็นการเหยียบย่ำกันไปได้อย่างเงี้ยครับ
จุดเริ่มต้นของการซ้อมอพยพแผ่นดินไหวครั้งนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าเพราะเหตุการณ์แผ่นดินไหวในจังหวัดเชียงรายครั้งนี้ก่อให้เกิดความเสียหายหนักที่สุดในรอบ100 ปี วัด บ้าน โรงเรียน โรงพยาบาล สถานที่ราชการเสียหายอย่างหนัก นักเรียนอาจจะได้รับอันตรายได้หากไม่มีวิธีการป้องกันตัวเองอย่างปลอดภัย
อ๋อทำให้คนตระหนัก ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของจะปฏิบัติอย่างไรนะฮะเขาจะตระหนักแล้วก็เขาก็สามารถที่จะ เกิดอะไรขึ้นก็จะมีสติแล้วจะไปทางไหนจะทางซ้ายทางขวาแล้วก็จะหลบยังไงนะครับเกิดความตระหนักทางด้านจิตใจ ครับมีสติครับเขารู้ครับ
แม้ว่าโรงเรียนสิริมาศเทวีจะไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวมากนัก แต่นักเรียนหลายคนต่างให้ความสนใจในการซ้อมอพยพจริง เพราะจังหวัดเชียงรายมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาฟเตอร์ช็อคในระดับที่รุนแรง
การซ้อมแผ่นดินไหวก็เป็นการรับมือเกี่ยวกับภัยธรรมชาติที่จะส่งผลให้เรา ครอบครัวหรือว่าสิ่งก่อสร้างเสียหายนะครับ เราก็ต้องมีการซ้อมเพื่อรับมือสิ่งเหล่านี้ไว้ก่อน ส่วนผลดีของการซ้อมแผ่นดินไหวก็คือ ทำให้เราสามารถรักษาทรัพย์สิน แล้วก็ชีวิตของเราให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติแบบนี้ได้ครับ
ตอนแรกบ้านหนูตกใจกันมากเลยค่ะ คือว่าวันแรกก็แทบจะมานอนรวมกันหมดเลยค่ะพอหนูบอกว่ามันไม่ได้อันตรายมาก เราสามารถมีวิธีการ ปกป้องมีวิธีการป้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้นำมาปรับใช้ ก็เวลาเกิด after shock มาอย่างเงี้ยบ้านหนูก็จะไม่ได้เกรงไม่ได้กลัวอะไรส่วนนั้นแล้วอะค่ะ เพราะว่าเรามีการเตรียมตัวที่ดีค่ะ
ขณะที่รุ่นพี่หลายคนต่างนำความรู้ไปบอกต่อให้รุ่นน้อง ให้ตระหนักถึงความปลอดภัย และวิธีการป้องกันตัวเองเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหว
เตรียมตัวไว้ก่อนใช่ไหมเผื่อมันเกิดมาเนี่ยไม่มีใครรู้ ต่อไป ขณะที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วพี่การเกิดแผ่นดินไหวเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
อย่างแรกนะครับ ก่อนขณะเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ห้ามตกใจนะครับ ต้องตั้งสติ
ขณะนี้สิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนหลังจากฟื้นฟูวัด โรงเรียน บ้านที่เสียหาย ก็คือการเร่งให้ความรู้กับประชาชน ให้เข้าใจสามารถรับมือกับภัยธรรมชาติ ที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดความประมาท หากเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกครั้ง จิราพร คำภาพันธ์ ไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมคะมาติดตามความทุกข์ร้อนนะคะของพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายหลังจากได้รับผลกระทบเหตุแผ่นดินไหวนะคะสองท่านที่ร่วมพูดคุยในรายการกับเราวันนี้ค่ะท่านแรกนะคะท่านอาจารย์เสรีสุภาชิตนะคะผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะและท่านที่สองนะคะก็คือคุณวิริศ หุ่นเจริญผู้ประกาศข่าวอากาศและภัยพิบัติของไทย PBS สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะคงต้องขอเรียนถามอาจารย์เสรีก่อนเลยนะคะว่า
ครับครับ
อาจารย์คะตอนนี้นะคะที่น้องๆเขาซ้อมนะคะแผ่นดินไหวกันอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าจะถามว่า after shock มันจะหมดไปหรือว่าบางที่สุดนะฮะ
ครับ
อีกนานไหมคะอาจารย์คะ
คือกรณี after shock เนี่ยนะฮะ โดยทั่วไปเนี่ยก็มีทฤษฎีที่สามารถจะอธิบายได้
ค่ะ
นะ ก็คือเวลาผ่านไปเนี่ย จำนวน after shock เนี่ยมันจะเป็นแปรผันกับ แปรผกผันนะฮะกับจำนวนวันนะฮะก็คือเช่น
ค่ะ อืม
วันที่เกิดแผ่นดินไหวปั๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นก็ จะเป็นเศษ1ส่วน2ก็คือยกกำลัง1ส่วน2ก็คือจำนวนจะลดลง
อื
นะในเศษส่วนนะและไปเรื่อยๆตอนนี้เราก็มาดูจำนวนที่เกิดซึ่งแม้ขณะนี้ผ่านไป26วันเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ10กว่าครั้ง
ต่อวัน
นะฮะต่อวันนะฮะเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปถามว่ามันจะหายเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยขณะนี้18ครั้งก็จะลงไป15ครั้ง14ครั้ง13ครั้งไปเรื่อยๆแต่
อืมค่ะ ก็ต้อง
แผ่นดินไหว after shock เนี่ย
ค่ะ
1กับ2มันเยอะเหลือเกินนะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็น1ต่อ2ริกเตอร์เพราะฉะนั้นเราไม่กังวลเลยเรื่องวันนี้แต่กังวลก็คือ4ริกเตอร์ซึ่งขณะนี้ก็
อืม
แทบไม่มีเลยนะฮะตอนนี้
ค่ะ
นะซึ่งเมื่อวันอังคารก็เกิด 4.6 แค่นั้นเองนะตอนนี้ก็
จะเรียกได้ว่าเรากลับสู่ภาวะปกตินี้จะ
ได้แล้วตอนนี้ถือว่าได้แล้วครับถ้า 1ถึง2นี่เราไม่กังวลนะครับ
พูดได้เลยนะคะอาจารย์ นั่นหมายความว่าถ้าจะเริ่มลงมือซ่อมแซมบ้านเรือนก็
ได้เลยทำได้เลย ครับทำได้เลย
สามารถลงมือได้แล้ว
ได้เลยครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดใครที่หวั่นใจมากๆว่าอาจารย์แล้วมันจะมีมาใหญ่ๆอีกไหมเนี่ยมีวิธีการรู้หรือว่าเตรียมตัวรับมือล่วงหน้าอะไรได้บ้างไหมมีสัญญาณบอกไหมฮะอาจารย์คะ
ครับผม ครับ คือ เรายอมรับว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันคาดการณ์ไม่ได้ นะครับแน่นอนนะฮะ
ยังเกินความสามารถของมนุษย์เกินความสามารถของเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ในขณะนี้
เกินความสามารถของมนุษย์ ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้น
อืม
หลักการที่ถูกต้องก็คือว่าจากนี้ต่อไปถือวิกฤตให้เป็นโอกาสคือ ลงทุนสักนิดหนึ่งนะสร้างบ้านให้แข็งแรง
อืม
นะและท่านจะไม่ต้องกังวลว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่
ค่ะ
นะครับ
ก็คือถือว่าการลงทุนเกี่ยวกับการสร้างบ้านที่แข็งแรงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแน่นอนถ้าเป็นอยู่ในพื้นที่แถวนั้นเพราะเขาเรียกว่ามันมีเส้นเหรอคะอาจารย์หรือว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น
ถูกต้องครับ ไม่ ใช่ครับมันเป็นอยู่กับบริเวณใกล้รอยเลื่อนที่มีพลังนะเพราะฉะนั้น
อืม
ท่านก็ต้องเจออย่างเงี้ย1 2เนี่ยอย่างที่ผมเรียนมันเกิดอยู่แล้วนะแต่ไม่ต้องไปตกใจนะแต่ว่าถามว่าจะเกิดลักษณะ6เมื่อไหร่เนี่ยนะมันไม่มีใครคาดการณ์ได้
ค่ะ อ๋อ อืม
นะครับครับผม
ค่ะเราก็ได้แต่อธิษฐานว่าอย่าเกิดอีกเลยนะคะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าเราก็ยังไม่ได้ทันซ่อมของเก่าเลยพอพูดถึงของเก่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ต้องถามคุณวิริศนะ
ครับ
ความคืบหน้าความช่วยเหลือก่อนตอนนี้นะคะเรามีล่าสุดของความช่วยเหลือยังไงบ้างคะในหลายๆรูปแบบ
ครับ ครับในรูปแบบหนึ่งที่สามารถบอกได้ตอนนี้แล้วก็เป็นที่น่าดีใจครับคือยอดเงินบริจาคอย่างเมื่อวานนี้ที่ผมเข้ามานะครับยอดเงินนี่ประมาณ 1,200,000 บาทแต่ตอนนี้เนี่ยยอดล่าสุดประมาณ
ค่ะ
1,800,000 บาทแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นยอดตรงนี้เนี่ยเราสามารถไทยพีบีเอสและเครือข่ายเนี่ยสามารถสร้างโรงเรียนได้1ที่แล้วนะครับเพราะว่าจากการประเมินของสถาปนิกสยามเนี่ย
อืม
โรงเรียน1ที่เนี่ยใช้เงินในการสร้างประมาณ1 ล้านถึง1,500,000 บาท
ค่ะ
แต่หลายคนอาจจะดูว่า1,800,000 บาทเนี่ยเยอะแล้วนะแต่จริงๆแล้วยังไม่พอนะครับคุณอนุมาเพราะจริงๆแล้วโรงเรียนที่ทางที่พวกเรากำลังจะสร้างเนี่ยมีถึง 9 แห่งนะครับซึ่งก็ตกเป็นเงินเฉพาะโรงเรียนเนี่ยก็เกือบ10
ค่ะ 9 แห่ง อืม
ล้านบาทเพราะนั้นก็ยังขาดอีกเยอะและยังมีเรื่องของบ้านพอดีพอดีอีกที่เราก็จะสร้างเป็นบ้านนำร่องให้กับ
ค่ะ
ชาวบ้านอีกนะครับก็ตกหลังละประมาณ 200,000 บาทเพราะฉะนั้นนะครับก็คุณผู้ชมที่สนใจก็ยังสามารถบริจาคกันได้นะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับอย่างเช่นเบอร์บัญชีนะครับของในเรื่องของไทย PBS เองนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นหน้าจอนะครับก็คือบัญชีเพื่อนไทย PBS กู้วิกฤตแผ่นดินไหวนะครับธนาคารกสิกรไทยสาขา5แยกพ่อขุนเม็งรายนะครับสำหรับเลขที่บัญชีนะครับก็คือ 455-2-20154-5 ประเภทออมทรัพย์นะครับหรือว่าที่เห็นอยู่ที่บริเวณหน้าจอนี้นะครับก็ยังต้องการความช่วยเหลืออีกนอกจากเรื่องของเงินแล้วก็สามารถบริจาคเป็นสิ่งของที่สามารถเอามาก่อสร้างได้ด้วยนะครับคุณอนุมา
ค่ะก็เหล็กปูนนะคะฝาผนังกระเบื้องได้หมดเลยนะคะแต่
ครับ ครับ
ครับ
ว่าในความคืบหน้าอาจารย์นะคะอย่างที่บอกเรามีเครือข่ายเยอะนะคะวิศวกรรมสถานสถาปนิกสยาม
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ชุมชนอื่นๆด้วยนะคะ
ครับ
เท่าที่เราจะสามารถติดตามความคืบหน้าได้ตอนนี้นะคะ
ครับ
ถึงขั้นตอนจะเริ่มลงมือสร้างหรือยังคะอาจารย์คะ
ครับคือขณะนี้ความคืบหน้าในงานก่อสร้างผมพูดเฉพาะโรงเรียนก่อนนะฮะสถาปนิกเนี่ยได้ออกแบบเนี่ยเกือบแล้วเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งบางโรงก็ส่งให้ทางวิศวกรเขาออกแบบงานโครงสร้าง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ประมาณ 80-90% แล้วนะพรุ่งนี้เนี่ยเรามี deadline ว่าทุกโรงเรียนจะต้องเสร็จนะฮะ
แบบของทุกเรียนจะต้องเสร็จ
แบบทุกโรงเรียนต้องเสร็จนะฮะแล้วพร้อมทั้งราคาประเมินวัสดุด้วยใช้ปูนเท่าไหร่ใช้เหล็กเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะพรุ่งนี้ต้องเสร็จทีนี้สำหรับบางโรงเรียนก็เสร็จไปนานแล้วนะฮะมันเสร็จไม่พร้อมกันนะฮะเพราะฉะนั้นเช่นกรณีที่โรงเรียนที่อำเภอพานนะอบต.พานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถสร้างได้เลยแล้ว
แบบเสร็จแล้วประเมินราคาเสร็จแล้ว
แบบเสร็จแล้วประเมินราคาเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้า จะต้องไปดูว่าใครจะเป็นผู้รับเหมาจะมาสร้าง
อ๋อดีดี
ก็ต้องเป็นท้องถิ่นนะฮะช่างอบต.ต่างๆมีสถาบันการศึกษาเทคโนโลยีล้านนาเนี่ยเข้ามาควบคุมงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์สริยะที่บอกว่าพรุ่งนี้ต้องเสร็จนี่คือเสร็จทั้งแบบเสร็จทั้งการประเมินราคารวมไปถึงได้ผ่านวิศวกรเรียบร้อยแล้วด้วยไหมคะหรือว่าต้องไปที่
ใช่ถูกต้อง ครับครับผ่านวิศวกรคำนวณ
วิศวกรใหม่ไม่ต้องแล้วนะคะ
ไม่ต้องแล้วฮะครับถือว่าจบ
อ๋อนี่ก็คือลงมือสร้างได้เลย
ครับใช่ครับครับ
นะคะแต่ว่าในตัวเงิน ทั้ง9โรงเรียนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไทย
ครับ
PBS ของเราเองพร้อมกับเครือข่ายก็รับเป็นเจ้าภาพแต่นอกเหนือจากเราที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยทั้ง9โรงเรียนเขามีหน่วยงานไหนมาร่วมสนับสนุนช่วยได้ไหมอาจารย์
ครับ ผมทราบว่า บริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะหลายบริษัทเนี่ยจะบริจาคเป็นวัสดุ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างกรณีอำเภอพานเนี่ยที่อบต.พานเนี่ยเข้าใจว่าปูนซีเมนต์นครหลวงนะกับนิคมอุตสาหกรรมอมตะจะรับผิดชอบเรื่องวัสดุ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
แล้วมีทั้ง บริษัทกระเบื้องอย่างเงี้ยต่างๆก็เข้ามาเป็นอย่างน้อยสุดเงินจำนวน
ค่ะ ค่ะ
1,800,000 ที่มีอยู่เนี่ยหรืออนาคตเนี่ยจะนำไปใช้ส่วนใหญ่ผมคิดว่าเป็นค่าแรงมากกว่า นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วในกรณีของการก่อสร้าง8โรงเรียนที่เหลือนะฮะอาจารย์
ครับ
เราต้องรอให้ได้เงินบริจาคก่อนไหมหรือว่าเราสามารถเดินหน้าไปสร้าง
ไม่จำเป็นฮะถ้าวัสดุมาเมื่อไหร่เราก็จัดสรรเงินที่เหลือเนี่ยไปเป็นค่าแรง นะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย100%ของค่าก่อสร้างมันเป็นวัสดุเสียประมาณ 80% ละ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
นั่นหมายความว่าเงินบริจาคที่ท่านผู้ชมบริจาคมาที่คุณวิริศพูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ครับ
1.8 ล้านไม่ได้ลงที่พานที่เดียวแน่นอน
ใช่
ครับ
ใช่ไหมคะก็
ครับไม่ลงสะพานครับ
ใช่
จะกระจายไปเริ่มทำในที่อื่นๆด้วยนะคะขณะเดียวกันนะต้องเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าทางรายการเองก็ประสานงานนะอาจารย์เสรีค่ะกับทางหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายก็คือคุณสว่างหม่อมดีเพราะหลายคนถามถึงเยอะเลยว่าเอ๊ะชาวบ้านเขาได้รับเงิน
กระจายไป ครับ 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 ได้เงินหรือยัง
มากน้อยขนาดไหนแล้วนะคะสวัสดีค่ะหัวหน้าสว่างค่ะ
ไป ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะในห้องส่งมีทางท่านอาจารย์เสรีสุภาทิตนะฮะแล้วก็ทางคุณวิริศหุ่นเจริญร่วมดำเนินรายการด้วยถามคุณหัวหน้าสว่างนะว่าตอนนี้นะคะเราดำเนินการจ่ายเงินให้กับชาวบ้านนะคะที่ได้รับผลกระทบจากบ้านเรือนพังทั้งหลังหรือว่าบางส่วนไปคืบหน้าขนาดไหนแล้วคะหัวหน้าคะ
อ๋อครับครับ ครับช่วงนี้ตามสรุปผลการดำเนินงานภาพรวมเนี่ยความเสียหายบ้านเรือนทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 10,900 เศษนะครับ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเราก็ได้ขอขยายวงเงินไปในขณะนี้เราได้วงเงินอนุมัติวงเงินมาแล้วอันนี้เราได้จ่ายไปของอำเภอพานค่อนข้างจะเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะของอำเภอพานวันนี้ก็น่าจะจบแต่นี้เพียงแต่ว่าได้ข้อมูลจากท้องถิ่นที่สำรวจมาเบื้องต้นเท่านั้นในขณะเดียวกันเกิดอัปเตอร์ช็อคอย่างต่อเนื่องก็
ค่ะ
ทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยเสียหายเพิ่มเติมส่วนนั้นก็จะได้รับ
อ๋อ
ส่วนเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของอำเภอแม่ลาวอำเภอแม่ลาวเราจ่ายได้ประมาณไป
ค่ะ
2,000 กว่ารายนะครับคาดว่า
ค่ะ
ภายในสิ้นเดือนนี้ว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับผม
ภายในสิ้นเดือนนี้ ที่หัวหน้าสว่างพูดนี่หลายคนดีใจเลยนะเพราะว่านี่29 พฤษภานะฮะ
ครับ
พรุ่ง
ครับ
ถ้า
นี้แล้วฮะ
ครับครับ
สิ้นเดือนก็คือพรุ่งนี้วันศุกร์อาจารย์เสรีพรุ่งนี้วันศุกร์30 31ก็คือวันเสาร์เราจะจัดการจ่ายรอบแรกไว้ก่อนแล้วกันนะฮะท่านหัวหน้า
ครับครับ ครับใช่ครับผมครับ
10,900 รายโดยประมาณนะฮะโดยประมาณเสียหายน้อยเสียหายมากพรุ่งนี้ได้ครบหมด
ครับผม ครับ
นะฮะคราวนี้ในส่วนของที่ได้ผลกระทบตามหลังมานะคะหมายความว่าถ้าเกิดเป็นบ้านหลังเดิมนะท่านหัวหน้า
ครับ
สามารถแจ้งขอรับงบประมาณตรงนี้เพิ่มเติมได้ใช่ไหมทางป้องกันอนุญาตใช่ไหมคะท่าน
ครับคืออย่างนี้ฮะครั้งแรกเลย เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยช่างอาจจะประมาณการอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท
ค่ะ
นะฮะขนาดเกิดอัฟเตอร์ช็อคตามหลังมาแล้วเนี่ยอันนี้วงกว้างของความเสียหายเนี่ยอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากตัวนี้ก็ให้ช่างกลับไปประมาณการใหม่ตรวจสอบใหม่ชื่อว่าจะเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นะครับทีนี้สมมติว่าประมาณครั้งหลังเนี่ยจะขยายมาอาจจะสัก10,000นะครับเราก็จ่ายเพิ่มในส่วนที่เพิ่มไปนะครับคือรับงวดแรกไปแล้ว
ค่ะ ใช่ อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้ว
5,000 งวดหลังอีก 5,000 ก็คือค่าทั้งหมดก็จะได้ค่าซ่อมแซมเพียงเท่านั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ไม่เกิน
อืม
33,000 บาทนะครับ
ค่ะท่านหัวหน้าสว่างครับแล้วถ้าเกิดกรณีใครที่ได้รับเงินไปแล้วอย่างที่แม่ลาวที่บอกว่าประมาณ 2,000 หลังได้รับเงินไปแล้ว
ครับ
แล้วพอมี after shock มีความเสียหายขึ้นมาอีกเขาก็สามารถแจ้งกับทางผู้นำท้องถิ่นทางผู้ใหญ่บ้านกำนันยื่นแบบเข้ามาใหม่ได้ใช่ไหมคะท่านคะ
ได้ครับคือกรณีก็ให้ผ่านทางท้องถิ่นนะผ่าน
ได้นะ ค่ะ
คณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอำเภอระดับอำเภอรับรองยืนยันมาแล้วก็จะจ่ายให้ในส่วนที่เกินนะครับนะ
ค่ะ ค่ะคราวนี้ในส่วนที่เกินหรือว่ารอบสองอย่างที่ท่านว่านะคะมีกำหนดไหมว่าจะเวียนกลับไปจ่ายเขาได้เมื่อไหร่สมมุติชาวบ้านเขารอฟังอยู่นะฮะท่าน
ครับช่วงนี้ก็ต้องคือเราต้องรอรายละเอียดจากทางท้องถิ่นก่อนนะฮะรายละเอียดจากท้องถิ่นต้องผ่านรายละเอียดทางอำเภอเข้ามาให้เป็นกระบวนการขึ้นไปแล้วถึงจะจ่ายเงินได้นะครับทีนี้ถ้าทางท้องถิ่นใดล่าช้าแล้วก็ต้องช้าตามถ้าหากท้องถิ่นไหนเร็วหรือข้อมูลมาเร็วเราก็จะจ่ายให้ตามรายละเอียดข้อมูลที่เราได้รับอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเรามีการกำหนดระยะเวลาไหมคะว่าทุกท้องถิ่นให้ส่งเรื่องกลับมาภายในวันที่เท่าไหร่ของเดือนมิถุนายนมีกำหนดเส้นไว้ไหมคะท่าน
ครับ ก็มีการช่วยเหลือในเรื่องของสาธารณภัยนี่เราต้องให้ความช่วยเหลือไม่เกิน90วันนะครับแล้วก็จะดำเนินการให้เสร็จดังนั้นข้อมูลที่ไหนเร็วเราก็จะจ่ายเร็วนะครับอันไหนข้อมูลช้าก็จะจ่ายช้าออกไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะไม่เกิน90วันนะครับ
90 วัน โอ้ ดีค่ะ ค่ะฉะนั้นทั้งในส่วนชาวบ้านหรือว่าทางผู้นำท้องถิ่นก็ต้องรีบประสานงานกันนะฮะ
ครับ ใช่
ครับ
เร่งมือเพราะว่าพอมีเงินอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะท่านเงินเรามีพอใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้มีแล้วฮะตอนนี้เราขอขยายวงเงิน184ล้านทั้งหมดตอนนี้เราจ่ายได้ไปทั้งหมด25ล้านกว่านะ
อืม
ฮะ
โอ้ยังเหลืออีกเยอะแต่ว่าหมายความ
ยังเหลือเยอะ
ครับครับ
ว่าก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าแล้วก็เหมาะสมกับความทุกข์ร้อนจริงๆนะคะ
ครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์เสรีคุณวิริศจะสอบถามทางหัวหน้าสว่างเพิ่มเติมในมุมไหนไหมคะเชิญค่ะ
ครับครับอยากจะเรียนถามนะหัวหน้าว่าสมมติกรณีที่ 33,000 บาทเนี่ยนะฮะแน่นอนนะผู้ประสบภัยเนี่ยก็คงมีความกังวลแหละไม่พอนะฮะ
ครับ
อืม
จะมีปภ.จะทำ
ครับ
เข้าไปแจ้งมติของคณะมนตรีหรือคตส.นะฮะ
ครับ
จะมีมติออกมาไหมฮะว่าวงเงินจะเกิน 33,000 บาทนะเป็นไปได้ไหมครับ
ตอนนี้เราขอไปแล้วฮะตอนนี้เพียงแต่ว่าทางคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วจะให้ไปขอสนับสนุนทั้งกองทุนนะฮะกองทุนที่มีอยู่ขณะนี้นะครับตอนนี้เราเร่งสำรวจรายละเอียดมาบ้านที่เกิน 33,000 เนี่ยเกินไปเท่าไหร่นะครับเราก็จะขอสนับสนุนทางกองทุนอีกทีหนึ่งนะครับคือได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการพิจารณาตัวนี้ให้นำเสนอขอในร่างของกองทุนต่างๆที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ขยายความนิดหนึ่งหัวหน้าสว่างคะ
ครับ
ขอกองทุนต่างๆที่มีอยู่ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีกองทุนอะไรบ้างนะคะเพื่อชาวบ้านเขาจะได้รู้ว่าอ๋อยังมีคนที่น่าจะพอช่วยเขาได้เพิ่มเติมอีกนะคะ
ครับ ครับก็อย่างเช่นกองทุนอย่างจังหวัดแล้วก็มีกองทุนเรื่องของบริจาค กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆหรือ
อ๋อในส่วน
องค์กรมูลนิธิต่างๆที่มีความประสงค์ที่จะขอสนับสนุนให้ความช่วยเหลือผู้
กองทุนภาคเอกชน
อ๋อ
ประสบภัยในขณะนี้นะครับนะฮะ
ค่ะ
อ๋อเข้าใจครับ
ก็จะมีแจ้งพอมีแจ้งมาอยู่หลายกองทุนอยู่เหมือนกันนะครับที่จะให้ความช่วยเหลือ
อ๋อคือหัวหน้าครับ
ไม่เฉพาะเงินเท่านั้นจะเป็นพวกวัสดุก่อสร้างต่างๆก็มีบริจาคมาพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ครับถ้า นั่นหมายความว่าเงินก็ประมาณ เพิ่มเติมเหล่านี้มาจาก กองทุนเนี่ยก็คือภาคเอกชนใช่ไหมฮะตอนนี้สำหรับงบประมาณของรัฐละฮะมีไหมฮะ
ครับ ก็
ที่จะมาช่วยกัน
ไม่มีแล้วครับรัฐคือเขาพิจารณาแล้วไม่ให้ขยายครับ
ไม่มีแล้วนะฮะ ไม่ขยายแล้วอ๋อครับผม
ครับ
ค่ะฉะนั้นพลังประชาชนภาคเอกชนก็อาจจะต้องหนักขึ้นหน่อย
ครับ
ครับได้ครับ
นะคะเพราะว่า 33,000 บาทถ้าบ้านพังทั้งหลังนี้ยังไงก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะไม่มีบ้านใคร
ครับ
33,000 บาทแน่นอน
ครับ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวในส่วนนี้นะคะเราก็เป็นกำลังใจให้กับทางปภ.จ่ายเงินให้ทันสิ้นเดือนนี้ในรอบแรกให้หมดอย่างที่ท่านว่านะคะส่วนรอบ2ก็เราจะติดตามความคืบหน้าจากทางหัวหน้าสว่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ครับผมครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างอาจารย์เสรีฟังในเรื่องของการจัดแจกเงินถือว่าเร็วไหมคะอาจารย์อยากให้มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมยังไงไหมคะ
ครับ ครับ ก็ ความจริงเรื่องพวกนี้นะฮะถ้ารัฐทำฝ่ายเดียวนะฮะ ช้ากันนี้เยอะ
อืม
ค่ะ
มีเพราะเครือข่ายนี่แหละนะฮะไทยพีบีเอสสถานีประชาชน
สนับสนุนข้อมูล
ค่าประชนในทีนะฮะทำให้เขาตื่นตัวเขาก็ต้องรีบจ่ายนะฮะอย่างน้อยก็เป็นการ
ค่ะ
check and balance ว่าคุณทำไปแล้วเป็นยังไงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีประสบการณ์จากน้ำท่วมนะฮะ 33,000 บาทนี่ท่วมทั้งหลังนะฮะเหมือนกันเลยแต่สามารถจะมีมติครม.เนี่ยถ้าเห็นว่าวงเงินเนี่ยมันไม่พอมติครม.ทำได้แต่เนื่องจากเราไม่มีครม.นะครับนี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็คงต้องรอกันนะคะ
ครับ
แต่ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับเพราะว่าอย่างล่าสุดเมื่อวานเองผมก็ได้รับการติดต่อมาจากคนที่รู้จักนะว่าอยากจะไปติดต่อโรงเรียนเก่าซึ่งเป็นโรงเรียนช่างให้มาช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
อืมครับ
การฟื้นฟูด้วยทีนี้ว่าเขากังวลว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรผมก็เลยบอกเรามาลงแรงกันก็ได้นะฮะเพราะว่าการลงแรงเนี่ยก็อาจจะช่วยเซฟในเรื่องของการจ้างแรงงานเราจะได้มีเงินไป
ค่ะ ลดค่าใช้จ่ายนะคะค่าแรง
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ
ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าใครช่วยส่วนไหนได้ก็ขอให้มาก่อนละกันนะคะเดี๋ยวเครือข่ายของเราเนี่ยนะที่ไทยพีบีเอสเป็นศูนย์กลางในการประสานงานจะบอกให้ค่ะว่า
ครับ
ท่านน่าจะเข้ามาช่วยไหนส่วนไหนได้นะคะคราวนี้ถาม
ครับ
ครับถูกต้องครับ
อาจารย์เสรีส่งท้ายสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าหลายท่านบอกว่าตอนนี้ที่ห่วงนอกเหนือจากเรื่องของที่เชียงรายนะคะโดยภาพรวมๆนะหลายคนห่วงเรื่องของสถานการณ์น้ำด้วย
ครับ ครับ
ครับ
นี่ปลายเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะอาจารย์อยากให้อาจารย์พูดถึงวิเคราะห์ให้ฟังสักนิดหนึ่งตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ คือขณะนี้นะฮะ ชัดเจนแล้วว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยน่ากังวลนะฮะเพราะว่ามีการคาดการณ์ออกมาข้างหน้านะฮะถึงปลายเดือนเนี่ยสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์เอลนีโญคือหมายความว่า เนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลส่วนใหญ่เนี่ยจะไปสูงเอาแต่แถวฝั่งอเมริกานะเพราะฉะนั้นที่นั่นก็จะมีความชื้นสูงนะความกดอากาศต่ำนะ
ค่ะ
อืม
ที่มาฝั่งเราก็เลยเป็นอากาศที่ความกดอากาศสูงก็แห้ง
อืม
นะเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปเนี่ยสถานการณ์ มันจะรุนแรงมากขึ้นตามลำดับนะฮะเพราะฉะนั้นประจวบเหมาะกับ เราเนี่ยมีน้ำต้นทุนอยู่ในอ่างเนี่ย ขณะนี้น้ำใช้การได้นะมีแค่ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง
อืม
นะฮะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะเอาเฉพาะเขื่อนสิริกิติ์กับเขื่อนภูมิพลเนี่ยมีอยู่แค่
10 กว่าเปอร์เซ็นต์เหรอคะ
1,800 ล้านนะผมดูตัวเลขเมื่อเช้านี่เอง
อืม
แล้วชาวนาจะทำนายังไงเพิ่งได้เงินด้วย
นะฮะ นะฮะ ถูกต้องฮะ
กับหลายคนบอกเตรียมจะ
ครับ
จะเตรียมจะลงฮะ
ลงทุนทำนาแล้วนะ
บางคนก็ลงไปแล้ว
นั้น
ควรจะลงไหมคะเนี่ย
ด้วยฮะ
ครับก็ข้าวนาปีปีนี้เนี่ยก็เสี่ยงแน่นอนนะฮะก็ลงไปถ้าฝนฟ้าไม่เป็นใจหวังข้าวนาปังปีหน้า เกิดเอลนิโญแรงอีก น้ำต้นทุนไม่มาเติมคือพูดง่ายๆว่าเราต้องมีมกราเนี่ยเราต้องมีน้ำน่ะประมาณ 8,000 ล้านคันนี้มี 1,800
โอ้โห 8,000 ล้านกับ 1,800 เหรอคะอาจารย์
ใช่ครับนี่แหละคือตัวเลขนะเพราะฉะนั้น
น้ำนี่ไปขอกองทุนไหนไม่ได้นะคะเนี่ย
ไม่ได้ครับใช่ตัวนี้เพราะฉะนั้น
มันธรรมชาติเลยนะ
ครับอาจจะต้องทำ แห่นางแมวหรือเปล่าครับ
วางแผน แห่นางแมวยิงบั้งไฟเหรอคะอาจารย์
ยิงบั้งไฟครับอย่างนี้นะฮะ
ภาคอีสานยังทำมาเยอะแต่ไม่ค่อยยังไม่ค่อยน้ำเยอะแต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้นี่คือหน่วยงานราชการเองก็รู้ข้อมูลนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรู้ข้อมูลนี้หมดแล้ว
ถูกต้องฮะก็ต้องวางแผนละต้องบอกแจ้งกับประชาชนให้เตรียมความพร้อมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อีกอันนึงประเด็นสำคัญนะฮะปีนี้ข้าวนาปังปีนี้นะฮะ5657เนี่ยถ้าเราไปดูตัวเลขนะเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยคือทำนาปังกันมากสุดในประวัติศาสตร์
โอ้เหรอคะอาจารย์
นะฮะ เราคุมกัน 1.9 ล้านไร่ในลุ่มเจ้าพระยาปลูก4 ล้านไร่
ทำเยอะก็เสียหายเยอะหรือเปล่าคะอาจารย์ถ้าเกิดสภาพน้ำเป็นเช่นนี้
นะเกินไป 200% ทำเยอะก็ใช้น้ำเยอะ
ใช่
เสียหายก็ตั้งเยอะแน่นอนแล้วตกลงแล้วผลผลิตออกมาขายได้ ตันละ 5,000 6,000 ขาดทุนหมด
ค่ะ คือถ้าถามว่าชาวนาไม่ให้ทำนาแล้วจะให้ทำมาหากินอะไร
นะครับ ถูกต้องนี่คือประเด็นใช่
นะก็คือหน่วยงานภาครัฐก็ต้องหาอาชีพมารองรับนะคะแต่ที่สำคัญชาวนาเองก็ต้องพร้อมใจด้วยนะชาวนาที่บอกว่าทำอะไรไม่เป็นนอกจากทำนาเนี่ยไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดสถานการณ์มันบังคับอย่างนี้มันก็ต้องทำอะไรให้เป็นมากกว่าทำนาแล้วนะฮะ
ครับ บูรณาการใช่ใช่ครับ ไม่ได้แล้วครับ ครับถูกต้อง
แต่ต้องช่วยกันอย่างเต็มที่นะคะเดี๋ยวเรื่องของเชียงรายเราก็เกาะติดสถานการณ์แต่ว่าเรื่องของภัยแล้งต่างๆเราก็เกาะติดสถานการณ์กับอาจารย์เสรีกับทางคุณวีริศแน่นอนนะกับไทย
ครับ ติดตามใช่ครับ
PBS นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณสองท่านอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปช่วยกันต่อนะคะเพราะว่าในส่วนของทุกร้อนนะคะของพี่น้องนะคะยังมีพี่น้องจากสมุทรสงครามวันนี้รวมตัวกันมานะคะเป็นพี่น้องที่ทำประมงพื้นบ้านปัญหาก็คือในส่วนของเรือคลาดหอยลายนะคะเป็นปัญหาหนักทีเดียวค่ะเพราะว่าทำให้เกิดหน้าดินเสียหายน้ำเน่าเสียนะเรื่องหอยลายนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะก็พลอยหายพลอยหมดไปด้วยนะคะเราจะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณอภิคณาเขื่อนแก้วในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ